เดินกันต่อครับผม ระหว่างเดินก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆนะ จะได้ไม่เหนื่อยนะครับ แต่แนะนำนะครับ มีเพื่อนก็ดีครับ จะได้คุยกันไปนะ มันจะได้ ไม่เหงาขนาดนี้ <laughs> โอเค แต่ผมก็มี เพลงนะครับ เป็นเพื่อนเนาะ โอเค ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง โอเค เดินกันต่อครับผม เห็นแกะปะ โอเค เดินกันต่อ แกะนะครับนี่ เห็นไหม แกะทั้งนั้นเลย No parking นะ เรายืนถ่ายอยู่ข้างนอกไม่เป็นไร มั้ง